มาแล้วเดี๋ยวดูแป๊บนึงนะครับว่ามันต่อเนื่องหรือเปล่า
ได้ได้ได้เดี๋ยวเราอินเทอร์เน็ตกลับมาสักครู่ก็ได้ครับไม่เป็นไร นักภาวนาที่นี่ใครเคย ใครเคยหายใจไม่ออกแล้วบ้าง ไม่ได้ทำสมาธินะ แค่หายใจไม่ขึ้นน่ะ เคยเนาะหลายๆหลายๆคนอาจจะเคยนะแบบไม่ได้ทำสมาธินะครับเรากลับไปนอนพักผ่อนน่ะแล้วมันหายใจไม่ออกแล้วอะ แล้วแบบแทบจะต้องมอบอะ ทำได้แค่นอนน่ะ นั่นแหละแจ๋ว เห็นไหมแบบ ตัวผมเองดูเป็นวัยหนุ่มเนาะ ผมมาที่เนี่ยผมประมาณ สามสี่ รอบนะ เดินไปมอบอะในกุฏอะทำอะไรไม่ได้แล้ว มอบเลย ตอนนั้นเนี่ยตอนมันเกิดเรื่องนั้นขึ้นมานะ กลัวมากเลยนะ เสร็จปุ๊บ กลัวกลัวระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก่อนเลย ระลึกไม่ออก นึกถึงหน้าครูบาอาจารย์ระลึกไม่ออกสุดท้ายรีดลงมาปึ๊บเหลือแค่ลมหายใจเข้าออก มันอยู่กับผมวินาทีที่ผม ไม่ได้แล้วจริงๆคือยอมรับตรงนั้นละ กับความรู้เนืองๆเนี่ย เพราะฉะนั้นประสบการณ์ในการเจอเรื่องราวเห็นไหม ผมถึงส่วนตัวผมนะผมจะเน้นย้ำให้กลับมาระลึกรู้สึกตัวในลมหายใจบ่อยๆเพราะสิ่งนี้ทำไปเรื่อยๆนะมันเกิดนิสัยขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่ของอึดอัดแล้วนะ แต่ให้อาศัยเป็นฐานในการฝึกระลึกรู้ไปก่อน แต่ลมหายใจนี้ก็ไม่ใช่ตัวยึดวันนึงมันจะต้องออกไปสังเกตการเรียนรู้แล้วเข้าสักแต่ว่านั่นแหละ ผมถึงว่านะของทุกอย่างเป็นแค่ของยืมใช้อย่าไปยึดมัน เรามีหน้าที่แค่บ่งมันกลับมันออกไปเรียนรู้ก็กลับมารู้สึกตัวในปัจจุบันอยู่กับปัจจุบันขณะเรื่อยๆทำแค่นั้นเอง อย่าไปกำกับว่าอย่างนี้ถูกอย่างนี้ผิดไม่มีฐานของการระลึกอยู่ อาศัยการเรียนรู้บนฐานนั้น ขันธ์ห้าเนี่ยมันวิ่งไปเก่งระลึกบ้างเดี๋ยวไปอดีตไปอนาคตไปความปรุงแต่งใคร่ครวญในธรรมคิดถึงบ้านคิดถึงหน้าที่ กลับมารู้ลมหายใจละรู้สึกตัวอีกละมันวนอยู่แค่นี้ นี่แหละสิ่งที่ต้องเรียนรู้ทั้งหมดก็คือแค่นี้ ทำไปเรื่อยๆเน็ตกลับมายังครับ
ครับกลับมาแล้วครับ เมื่อสักครู่พระครูบาเล่าถึงเรื่องเรื่องมอบ
มอบมอบ
คืออะไรครับขอขออีกทีหนึ่งครับพระครูบาครับมันมีเหตุการณ์ยังไงถึง ถึงได้ใช้คำว่ามอบ
มันทำอะไรไม่ได้แล้ว มันมอบจริงๆอะพี่ต้อม มอบแบบ ทิ้งกายทิ้งภาระทุกอย่างอะคือวินาทีนั้นนะมันเหมือนกับ โอ้โหผมเคยเชื่อว่าสิ่งนี้จะเป็นที่พึ่งที่พึ่งที่พึ่งเนี่ย พังงาบจริงๆนะแบบ แบบมอบแบบด้วยหัวใจที่ยอมรับลงไปแล้วว่าแบบ มันพูดไม่ถูกอ่ะมันต้องเป็นเองแต่จะรู้เลยว่าไอ้จังหวะนั้นสำหรับผมนั้นจะเห็นเลยว่าตกลงคุณพึ่งอะไรอยู่จริงๆอ่ะจิตใต้สำนึกของคุณอ่ะ มันรีดลงนั้น โอ้โหจังหวะนั้นนี่ครับ อย่างผมมีแต่สมมติว่าแบบมีเหรียญพ่อแม่ครูบาอาจารย์อยู่อย่างเงี้ยนะ พยายามระลึกลึกถึงพ่อแม่ครูบาอาจารย์ดูลงดูเหรียญไม่เอาเลยมอบรีดลง เหลือแต่ สติที่ระลึกรู้อยู่รีด ต้องต้องทำไปเรื่อยๆครับแล้วก็ไม่ใช่ว่าสิ่งนี้ต้องต้องเกิดขึ้นนะอย่าไปยึดอีกนะไม่เอา ดูตัวเองเฉยๆว่าสังเกตดูว่าตอนนี้ใจเราไปพึ่งสิ่งใดอยู่หรือเปล่า แค่นั้นเอง พึ่งตนพึ่งธรรมนั่นแหละพึ่งสติในการเรียนรู้ เรียนรู้ยอมรับไม่ตัดสินไปเรื่อยๆ
ครับพระครูบาครับ คนที่ออกมาสอนธรรมมีมากมาย ในยุคปัจจุบัน ก่อนมาบวชพระครูบามีหลักการเลือกอย่างไรครับ
หมายถึงเลือกอะไรครับหมายถึงเลือกที่เราเข้าไป เสพฟังในการ
ใช่
เสพสื่อ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เสพสื่อในกรณีศึกษาธรรมะอย่างนี้เหรอครับ
ใช่ครับ
ตั้งแต่ก่อนมาบวชเลยเหรอ
ครับ
แป๊บหนึ่งนะงง เลือกยังไงแล้วโอ้ตอนแรกก็ฟังไปมั่วเลยครับเห็นใครพูดเก่งๆหน่อยที่ชอบชอบคนพูดเก่งๆชอบโดยเฉพาะหลักการที่ตรงกับสิ่งที่เราสนใจอยู่อะ ผมก็ศึกษาของสำนักสำนักหนึ่งแหละ พระพุทธเจ้าล้วน ต้องอ้างอิงศัพท์ตามนั้นเท่านั้น ชอบก็จะเลือกฟังได้อย่างนั้นแหละ ถึงว่าพอมาเจอ หลวงตากับพระอาจารย์ท่านไง ไม่เคยเจอนะคำศัพท์ที่ไม่ได้อยู่ในตำราแบบนั้นหรอกแต่เป็นตัวจริงของมันอะกระแทกทีพังอะ ท่าน มันขึ้นมานะ ท่านบอกว่า บางคนน่ะเขามีกระบี่เล่มเดียวเขาเป็นจอมยุทธได้เลยนะเขาเป็นเจ้ายุทธจักรได้เลยนะ ธรรมะทั้งหมดทั้งมวลนะสั่งสมเป็นอาวุธมานะแต่คุณใช้ไม่เป็นสักอย่างอ่ะ แถมไม่ได้ใช้ปราบกิเลสด้วยนะใช้เฉือนตัวเองอยู่ยังไม่รู้ตัวอีก เจอพระอาจารย์มาถ้าเกิดผมจำไม่ผิดผมจำได้เลยตอนที่นี่แหละที่สวนฉัตรแหละท่านบอกว่าบางคนหยิบดาบขึ้นมาเล่มเดียวอ่ะ ประหารทุกข์เลยประหารกิเลสเลยสำหรับผมนี่บอกอ๋อ เจ้ายุทธจักรกับกระบี่เล่มเดียวก็ ครองยุทธภพแล้ว เมื่อใช้กระบี่เสร็จวันหลังก็ใช้กิ่งไม้ใช้มือเปล่ายังได้เลย ธรรมะทั้งหมดทั้งมวลเปรียบเสมือนอาวุธถูกไหมล่ะ แล้วคุณ ถ้าคุณมีธรรมะขนาดนั้นน่ะ กิเลสมันลดไหมเรา แบกพลุงพลังอะใช้ใช้ให้มันเป็นอย่างเงี้ยนะแต่ว่าไม่ได้แปลว่าผิดนะผมเป็นคนหนึ่งเวลาพูดเนี่ยมันเหมือนด่าตัวเองมันเลยขำไง เอาเอา มัคคาปฏิปทาดูคำศัพท์มัคคาปฏิปทานี่นะทำไปเพื่อสิ่งนี้นะเปรียบเสมือนพลธนูผู้ยิงลูกศรได้ไกลยิงมา ผู้คนทิศทั้งสี่มีสติเหมือนบุรุษจับธนูจากทิศต่างๆท่องไปเถอะ สติคุณน่ะมีกำลังขึ้นมาเมื่อไหร่มันต้องใช้คำศัพท์พวกนี้ไหมล่ะ ก็ฝึกระลึกอยู่ไม่ใช่เหรอ เห็นไหม บางทีทั้งหมดทั้งมวลน่ะ เพื่อหยิบอาวุธที่เราถนัดขึ้นมาอันหนึ่งแล้วประหารกิเลสให้สิ้นซากซะ อานาปานสติไหม ชอบระลึกรู้สึกตัว อิริยาบถไหมอิริยาบถเดินจงกรมก็ได้ นั่งให้เห็นเวทนาหน่อยจิตตั้งมั่นได้ดีเรียนรู้การปรับสมดุลร่างกายดูนั่งค่อมแบบนี้นั่งตรงแบบนี้นั่งท่าอย่างนี้มือเท่านี้อะไรเท่านี้ต่างกันยังไงเรียนรู้ดู รายละเอียดมันมีคุณหยิบมาตัวนึงก่อนก็ได้ ทำไปนั่นแหละ ขอแค่ชิ้นเดียว ที่ฝึกจริงและทำจริงทำไปก่อนชิ้นเดียวพอ
ครับ พระครูบาครับ พระครูบาเคยมีประสบการณ์เรื่อง ความพ่ายแพ้บ้างไหมครับ แล้ววางใจอย่างไรครับ
ความพ่ายแพ้เหรอ หมายถึงในภาคปฏิบัติหรืออะไรเนาะ อ๋อก็กว้างจังเลยพ่ายแพ้เหรอ
เอา เอารวมลงมาที่ภาคปฏิบัติดีกว่าครับ
ก็แพ้ตลอดเวลานะ แพ้เลย ทุกข์ใจงอนงอแงเป็นตลอด แต่มันมาที่นี่แล้วอ่ะ กลับไปก็ ตอนนั้นนะผมผมเป็นคนนิสัยชอบอุปมาในตัวเองเคยดูหนังเรื่องอวตารไหมที่พระเอกมัน หนังเรื่องอวตารที่พระเอกมันทำบ้านต้นไม้ใหญ่ๆไฟไหม้อะ ถ้ากูกลับไปตอนนี้ยังไม่ไปแบบไปปีนไอ้ไดโนเสาร์นั่นเป็นโทลุกมักโตกลับไปบ้านกูก็เป็นไอเอ็มคนเดิม เพราะฉะนั้นจะกัดฟันฝืนทนและเดินอยู่ในลู่ทางจงกรมสลับนั่งนี่แหละ ทำได้แค่นั้น เพราะตัดสินใจแล้วนี่ ไม่ได้มาแพ้นะผมก็พูดแค่นี้แหละไม่ได้มาแพ้นะทำไปเรื่อยๆแหละ โอ้โห ทุกข์มากนะ ข้างนอกเนี่ยเหมือนจะไม่มีอะไรหรอกอยู่ไป โอ้โห แต่ก็นั่นแหละ ผมไม่ได้มา งองแงฟูมไฟให้ใครฟังแล้วไง เพราะผมตัดสินใจมาเองแล้วก็ต้องสู้อยู่เอง บนกุฏิมืดๆที่บางคืนก็พายุเข้า ความผิดหวัง แซ่บพะยะค่ะ แต่คุ้ม คุ้มมาก หยาดเหงื่อและกำลังใจทุกหยด ขอบคุณมันมาก ผมเลิกให้เครดิตสิ่งอื่นนี่แหละ ก็ทุกครั้งที่ผมฮึดสู้ขึ้นมาเดินจงกรมนั่งสมาธิผมลากตัวเองขึ้นมา ทุกครั้งที่ผมเหน็ดเหนื่อยเดินจนปวดขาผมสั่งตัวเองมันเดิน ผมไม่ให้เครดิตใครหรอก ผมขอบคุณตัวเองที่ลากตัวเองขึ้นมาทำเรื่องพวกนี้
พระครูบาครับ ธรรมะกับธรรมชาติที่ปรากฏให้ได้เรียนรู้ แท้จริงแล้วเป็นสิ่งเดียวกันไหมครับ
ยากจังเลยเนาะเวลาถามผมก็ชอบให้เปรียบเทียบเนาะ ธรรมะคืออะไรธรรมชาติคืออะไรหรอ มันอาศัยธรรมะเข้าไปเห็นความจริงตามธรรมชาติแล้วกันเอา ถ้าไม่มีคำว่าธรรมะไม่มีท่านมาพูดเรื่องทานศีลภาวนาศีลสติสมาธิปัญญา ก็ไม่มีเครื่องมือเข้าไปสังเกต ไม่มีกล้องจุลทรรศน์จะไปเห็นไอ้พยาธิไปเห็นแบคทีเรียได้ไงอะ มันเป็นรายละเอียดที่มันต้องใช้เครื่องมือนี้เพื่อเข้าไปเห็น ใช้ธรรมะเป็นเครื่องมือให้เข้าไปเห็น
ก็ ตัวกิเลสนี่ครูบาเปรียบเหมือนตัวพยาธิเล็กๆที่อยู่ ต้องใช้กล้องส่องถึงจะเห็น แต่ว่ากล้องเนี่ย ในที่นี้เป็นการฝึกสมาธิ ศีลสมาธิปัญญาอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ส่วนตัวเนาะอันนี้พูดเป็นภาคส่วนตัวล้วนๆนะ ฉีดวัคซีนเข้าไป หวังว่าจะทำลาย ไวรัส เมื่อมันทำลายไวรัสเสร็จอะ อะไรเป็นไวรัสตัวสุดท้ายที่มันต้องทำลาย มันทำลายตัวมันเองวัคซีน
ครับ พอเข้าใจแล้วครับ ครับ พระครูบาครับ ในฐานะของครูบาเป็นคนรุ่นใหม่ อยากขอความเมตตาพระครูบาให้หลักคิดในการใช้ชีวิตของคนหนุ่มสาวในยุคปัจจุบัน ครับ พระครูบา
เออมันไปคล้องจองกับไอ้ที่ว่าไปฟังคลิปเจนมาดีเนาะ อันนี้คลิปที่ผมไปดูมานะเขาแยกอย่างนี้เขาบอกว่า Gen X จะมีอยู่ในยุคที่ทุ่มเทการทำงาน Gen Y จะ อยู่คาบกึ่งแล้วก็ Gen Z Gen อะไรสักอย่างเนี่ยเด็กวัยรุ่นแต่เขาบอกว่าเขานิยามมาว่าเด็กรุ่นใหม่เนี่ย Work Life Balance คือสนใจในเรื่องของชีวิตการดำเนินชีวิตเนาะ ใช้ยังไงเหรอถ้าแนะนำเลยนะ อย่าไปเชื่อสื่อมาก กว่ามันจะออกมาเป็นสื่ออะเป็นภาพดีๆที่คุณเห็นอะ มันผ่าน storyboard ผ่านสคริปต์ผ่านมากี่ฟิลเตอร์แล้วแล้วชีวิตจริงของคนเราไม่ได้อยู่บนโซเชียลนะ ถ้าส่วนตัวผมนะถ้าเป็นวัยรุ่นที่พันฟังผมอยู่นะ ถ้าเกิดคุณมีเพื่อนเป็นเน็ตไอดอลสักคนน่ะ คุณไปดูชีวิตเพื่อนคุณจริงๆว่า story เขาอะในโซเชียลกับชีวิตจริงเขาเหมือนกันแค่ไหน เราอะ ถูกคลุมด้วยสื่อ และเราก็เชื่อสื่อซะด้วยสิ ออกมาใช้ชีวิตจริงๆดู ให้เห็น เบื้องหลังของสิ่งที่คุณเชื่อกันอยู่นะ คนมีชีวิตดีๆจริงๆเนี่ยต้องเป็นอย่างนั้นเหรอที่คุณไปเห็นนะ คนมีชีวิตที่ เขาตอบตัวเองได้เขาต้องมีชีวิตแบบนั้นจริงๆเหรอหรือคุณทำตามเพราะกระแสสังคมหรือเพราะว่ามันเป็นตามวัยอะเนาะ ส่วนตัวผมแล้วกันนะผมเคยอยากได้กางเกงยีน ยี่ห้อนูดดี้มากตอนนั้นเป็นวัยรุ่นนะแต่มันขายในไทยมันตัวละเกือบหมื่นนะ ตอนนั้นยังไม่มีตังค์ซื้อนะ เดินห้างเนี่ยผมดูตูดทุกคนเลยดูกางเกงยีน เป็นมาแล้ว กระเป๋าตังค์อะไรเงี้ยได้แบรนด์เนมหมดเลยนะเห็นใครใช้เนี่ยโอ้โหคนนี้ก็ดูดีมากเลยนะ ถ้ามาพูดคำนี้กับผมในวัยนั้นนะผมไม่ฟังหรอก พอผมโตขึ้นมา ผมก็เริ่มไม่ชอบกางเกงยีน <laughs> ชอบกางเกงขาสั้นหรือกางเกงที่ใส่สบายขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ไปเรียนรู้ดู ผมชอบคำพูดของคนหนึ่งเขาอ่าเป็นเป็นเป็นเศรษฐีที่เขาชอบมาสอนใน TikTok เขาบอกว่า อะไรนะ สังคมที่ทำให้เราเดือดร้อนน่ะไม่ไม่ต้องไม่ต้องไปอยู่สังคมแบบนั้นก็ได้อย่างเงี้ยนะ คุณต้องแยกแยะดูนะว่า ถ้าคุณดิ้นไปแสวงหาการยอมรับขนาดนั้นนะมันคุ้มจริงไหม คนรอบตัวสุขภาพเวลา บางทีคุณแลกสิ่งเหล่านั้นเพื่อ เพื่อคอมเมนต์ดีๆของบางคนเนี่ยนะ <laughs> ถ้าเป็นวัยรุ่นนะเนาะผมก็ไม่รู้แหละแต่ว่าชีวิตทุกคนมันต้องเรียนรู้แล้วก็ดำเนินไปนะมัน โอ้ยเอาเลยครับชีวิตคุณนะคุณเลือกเอาเองเลยแต่ อย่าลืมเห็นคุณค่าของชีวิตตัวเองด้วยนะ ว่าตอบโจทย์ตัวเองดูว่าเป้าหมายชีวิตอะ เกิดมาณตอนเนี้ยลองลองลองวางลองดูก็ได้ว่าเป้าหมาย มียังไงถ้ามองว่ามันดีนะตอนนี้ก็ลองไปทำดูก่อน แล้วให้ประสบการณ์หรือสิ่งที่คุณคาดไม่ถึงเพราะมันจะไม่เกิดขึ้นนะสอนคุณ ถ้าคุยกับวัยรุ่นนะประมาณนั้นแหละ ช่างเถอะเอาเลยเพื่อน <laughs>
ขอเป็นคำถามสุดท้ายในค่ำคืนนี้นะครับ พระครูบาครับ เขาถามว่าความอัศจรรย์ที่สุดของชีวิตคืออะไรครับ
ไม่รู้อะไม่ไม่ได้อยากจะตอบว่าธรรมะด้วยนะ การเข้าถึง โจทย์ที่ตัวเองตามหามานานแล้วกัน อัศจรรย์ที่สุดละ พิสูจน์สิ่งที่ เรามองว่าเป็นเป้าหมายมาตลอดอะ พิสูจน์มันแล้ว มันคุ้มค่าอย่างงี้ก็ไม่รู้ไม่รู้สิไม่ใช่คำว่าธรรมะหรอก อัศจรรย์ที่สุดแล้วแหละ ตอบตัวเองได้สักทีมันจะได้หายหายบ้าสักทีอย่างเงี้ยนะตลกมาก อืม โอเค
ขอขออีกสักคำถามหนึ่งครับ พระครูบาครับ ยังไม่ได้ถามคำถามในต่อต่อครับ เดี๋ยวขอถามคำถามหนึ่งครับ
โอเค
ต้องทำอย่างไรถึงจะสลัดความทุกข์ออกจากความคิดของตนเองคะ
สลัดความทุกข์ออกจากความคิด โหยากจังเลยอ่ะมันหลายมิติจังเลยอ่ะ ที่ทุกข์อยู่ก็เพราะคิดนั่นแหละ คิดแล้วใคร่ครวญแล้วคาดคะเนคาดหวังโหตัวนี้ละเอียดมาก ทุกข์ ทุกข์จากความคิด มันทุกข์ก่อนแล้วค่อยคิดเหรอ อ๋อมันเสพติด มันคุ้นชิน เหมือนอกหักก็ชอบฟังเพลงอกหักอ่ะ ขยี้ขยี้ขยี้เป็นเป็นความคุ้นชิน มันไม่มีที่เกาะมันก็ไปเกาะอารมณ์เป็นความคุ้นชินเสพเข้าไปเสพเข้าไปเสพเข้าไปมันออกไม่ได้ เปลี่ยนสภาพแวดล้อมก่อน เปลี่ยนสภาพแวดล้อมก่อนเปลี่ยนบริบทเปลี่ยนสภาพแวดล้อมเลย พาตัวเองไปอยู่ในที่ที่มันไม่เครืออยู่ด้วยอารมณ์นั้นนะพาเปลี่ยนก่อนกำลังมันยังมากมันดึงเราจม
แต่ว่าถ้าให้ยิ่งกว่าเปลี่ยนสภาพแวดล้อม ต้องทำยังไงครับ
มันยากพี่ต้อมถ้าเขาอยู่ในอารมณ์นั้นน่ะมันเหมือนกับ มันเหมือนกับคนกำลังแบบเครียดๆจะฆ่าตัวตายเคยฟังมันพี่ต้อมแล้วไปสอนเขาอะไม่ได้ พาออกจากจุดนั้นก่อนเลย อะไรก็ได้ที่ไม่เครียดอะโอ๋ก่อนก็ได้ออกก่อน เมื่อทุกอย่างมันเบาลงเบาบางลงหรือมีสติมากขึ้นแล้วค่อยค่อยว่ากัน บางทีสิ่งนั้นต้องเกิดขึ้นก่อนเพื่อให้เขาได้เรียนรู้ว่าเขาจะทำเขาต้องตกผนึกก่อนว่าเขาจะยินดีกลับไปเจอเรื่องนั้นหรือจะเปลี่ยนวิถีทางให้มันออกไป นี่แหละคือจุดหนึ่ง
ครับ พระครูบาครับ
โอเคครับ ก็โอเคครับทุกคนวันนี้พูดอะไรไม่รู้ <laughs> โอเค